สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแจ้งข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำข่าวสารดีๆ สาระอัปเดตทันเหตุการณ์บ้านเมือง เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารสาระน่ารู้อะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ เริ่มแล้ว โครงการฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีมีฟันบดเคี้ยว โครงการ ฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติในหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ดูแลคนไทยทุกคนที่ไม่มีฟันบดเคี้ยวอาหาร พร้อมสืบสานต่อยอดโครงการ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดี โดยให้บริการใส่ฟันเทียมทั้งปาก หรือเกือบทั้งปาก ให้กับประชาชนทุกสิทธิ์ ติดต่อที่โรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุข และโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ สิทธิประกันสังคม รับบริการได้ที่โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกทันตกรรมเอกชน ส่วนบริการฝังรากฟันเทียม กับผู้มีปัญหาฟันเทียมทั้งปากหลวม เฉพาะสิทธิบัตรทอง ที่โรงพยาบาล ที่เข้าร่วมโครงการ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมประชาสัมพันธ์ เริ่มแล้ว โครงการฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีมีฟันบดเคี้ยว โครงการ ฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติในหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ดูแลคนไทยทุกคนที่ไม่มีฟันบดเคี้ยวอาหาร พร้อมสืบสานต่อยอดโครงการ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดี โดยให้บริการใส่ฟันเทียมทั้งปาก หรือเกือบทั้งปาก ให้กับประชาชนทุกสิทธิ์ ติดต่อที่โรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุข และโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ สิทธิประกันสังคม รับบริการได้ที่โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกทันตกรรมเอกชน ส่วนบริการฝังรากฟันเทียม กับผู้มีปัญหาฟันเทียมทั้งปากหลวม เฉพาะสิทธิบัตรทอง ที่โรงพยาบาล ที่เข้าร่วมโครงการ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมประชาสัมพันธ์ เริ่มแล้ว โครงการฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีมีฟันบดเคี้ยว โครงการ ฟันเทียมรากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติในหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ดูแลคนไทยทุกคนที่ไม่มีฟันบดเคี้ยวอาหาร พร้อมสืบสานต่อยอดโครงการ เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดี โดยให้บริการใส่ฟันเทียมทั้งปาก หรือเกือบทั้งปาก ให้กับประชาชนทุกสิทธิ์ ติดต่อที่โรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุข และโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ สิทธิประกันสังคม รับบริการได้ที่โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกทันตกรรมเอกชน ส่วนบริการฝังรากฟันเทียม กับผู้มีปัญหาฟันเทียมทั้งปากหลวม เฉพาะสิทธิบัตรทอง ที่โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมประชาสัมพันธ์